สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่วิทยาเขตแม่ฮ่องสอน วันนี้เวลา 19:21 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่วิทยาเขตแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ที่มหาวิทยาลัยน้อมนำหลักการการดำเนินโครงการ To Be Number One มาเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจากความร่วมมือของคณาจารย์บุคลากรและหน่วยงานต่างๆรวมถึงความตั้งใจและทุ่มเทในการดำเนินงานของนักศึกษาทำให้ชมรม To Be Number One ของมหาวิทยาลัยเข้มแข็งและเป็นเครือข่ายในการสอดส่องดูแลสมาชิกโดยยึดหลักการปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับปรัชญาของมหาวิทยาลัยที่ว่าการศึกษาเป็นหัวใจของการพัฒนาท้องถิ่น ส่วนชมรมจัดกิจกรรมให้สมาชิกกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลยาเสพติดเพื่อเสริมสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดการตระหนักรู้เห็นคุณค่าของตนเองและผู้อื่น อีกทั้งศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One มีกิจกรรมให้คำปรึกษาแบบเพื่อนช่วยเพื่อนพี่ช่วยน้องมีบริการเสริมทักษะเชิงสร้างสรรค์สมาชิกช่วยกันคิดทำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนำผลผลิตในท้องถิ่นมาต่อยอดเช่นกลุ่มภูมิปัญญาแห่งผืนผ้าสมาชิกนำผ้าทอกระเหรี่ยงมาทำเป็นผ้าโพกศีรษะกระเป๋ามีการทำน้ำพริกลำไยน้ำพริกทุเรียนน้ำพริกสมุนไพรตะไคร้หอมแคบหมูเจจากมันฝรั่งซึ่งสมาชิกที่เป็นมุสลิมสามารถรับประทานได้ จากนั้นทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนดำเนินการต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2546 เพื่อร่วมกันต่อสู้กับยาเสพติดโดยบูรณาการทุกระดับทุกภาคส่วนสอดคล้องกับบริบทของพื้นที่เน้นการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายที่มีการกำหนดกลยุทธ์พัฒนางาน To Be Number One ของจังหวัดภายใต้ 3 ยุทธศาสตร์เพื่อสร้างกระแสสร้างภูมิคุ้มกันพัฒนาศักยภาพและคุณภาพของเยาวชนให้เป็นคนรุ่นใหม่ที่เชื่อมั่นและภาคภูมิใจในตนเอง สนับสนุนเยาวชนและชุมชนให้จัดกิจกรรมสร้างสรรค์รวมถึงสร้างความเข้าใจยอมรับและให้โอกาสผู้ใช้ยาเสพติดกลับมาเป็นคนดีของสังคม ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To Be Number One และได้พระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To Be Number One จากนั้นพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อเป็นกำลังใจและมีแนวปฏิบัติตนให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดตลอดไป พร้อมกันนี้พระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกโครงการ To Be Number One จังหวัดแม่ฮ่องสอน ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One ทั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่วิทยาเขตแม่ฮ่องสอนแห่งนี้ตั้งขึ้นในปี 2561 พัฒนามาจากโรงเรียนฝึกหัดครูกสิกรรมประจำมณฑลพายัพ เปิดสอนระดับปริญญาตรี 8 สาขาวิชา ระดับปริญญาโท 2 สาขาวิชา ระดับปริญญาเอก 1 สาขาวิชา มีนักศึกษารวม 1,059 คน องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 8 อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 8 ตั้งขึ้นเมื่อปี 2482 เป็นหนึ่งใน 7 โรงเรียนของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่อาคารเรียนได้รับความเสียหายจากมหาวาตภัยแฮเรียตเมื่อปี 2505 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดสร้างอาคารเรียนปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 แบบไปกลับ โรงเรียนมุ่งพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะด้านดิจิทัลและมีความเชี่ยวชาญที่หลากหลายเพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้ก้าวทันเทคโนโลยีและทักษะภาษาอังกฤษตลอดจนทักษะทางด้านการกระบวนการคิดมาเพิ่มขีดความสามารถให้กับนักเรียน ช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 12 อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากมหาวาตภัยแฮเรียตเมื่อปี 2505 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่
18 คนลูกจ้างของการศึกษา 2567 สรุปผลการประเมินผล
3 ในการนี้มีการจัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนผ้าห่มอุปกรณ์กีฬาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โรงเรียนจัดการศึกษาโดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมเป็นพลเมืองดีรวมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถในทักษะชีวิตที่จำเป็นเพื่อความเท่าเทียมทางสังคมรวมทั้งการส่งเสริมทักษะอาชีพเพื่อให้ผู้เรียนนำไปใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคต และที่โรงแรมเดอะทวินโลตัสอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพและทักษะชีวิตนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์และครอบครัวผู้ประสบสาธารณภัยรุ่นที่ 6 จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 กันยายน 2568 เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตให้แก่นักเรียนทุนพระราชทานในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชให้สามารถตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่นสามารถคิดวิเคราะห์ตัดสินใจและแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์เอาตัวรอดจากภัยสังคมและภัยพิบัติต่างๆได้รวมทั้งเพื่อเสริมสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวตลอดจนเพื่อปลูกฝังให้ผู้เข้าอบรมมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งนี้ปัจจุบันจังหวัดนครศรีธรรมราชมีนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและกำลังศึกษาอยู่ในระดับต่างๆจำนวน 94 คนประกอบด้วยระดับปริญญาตรีระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายระดับประถมศึกษาและระดับอนุบาลแยกออกเป็นทุนกำพร้าและทุนเรียนดีโดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นผู้ให้การดูแลและสนับสนุนทุนการศึกษาพระราชทานตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่บิดามารดาหรือผู้ปกครองเสียชีวิตจากภัยพิบัติและเด็กด้อยโอกาสแต่เรียนดีให้สามารถมีโอกาสศึกษาเล่าเรียนเพื่อเป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไปในอนาคต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดทุกโครงการของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อราษฎรอย่างยั่งยืน มูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดงานชัยพัฒนาจุฬาแฟร์สร้างการรับรู้การดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนาสู่เยาวชนรุ่นใหม่ วันนี้ที่ถนนคนเดินสยามสแควร์ ดร.สุเมธตันติเวชกุล กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา และศาสตราจารย์ดร.วิเลิศภูริวัฒน์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นประธานร่วมเปิดงานชัยพัฒนาจุฬาแฟร์ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 6-7 กันยายน 2568 เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและปลูกฝังความตระหนักรู้ในการมีส่วนร่วมพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ความร่วมมือครั้งนี้สืบเนื่องจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา ได้พระราชทานพระราชานุญาตให้มูลนิธิชัยพัฒนาลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยสถาบันนวัตกรรมบูรณาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อพัฒนาโครงการนวัตกรรมเพื่อสังคม ในการสนับสนุนภารกิจของมูลนิธิชัยพัฒนา และประชาสัมพันธ์ผลงานและแนวคิดของมูลนิธิให้เข้าถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่มากขึ้น ต่อมาได้พระราชทานพระราชานุมัติให้จัดงานชัยพัฒนาจุฬาแฟร์เพื่อเปิดพื้นที่ให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้เข้าใจแนวคิดและผลงานของมูลนิธิ เปิดโอกาสให้นิสิตจากคณะต่างๆแสดงศักยภาพในการบริหารการจัดงานออกแบบกิจกรรมและสื่อสารแนวคิดกับคนรุ่นเดียวกัน ภายในงานถ่ายทอดคุณค่าผลิตภัณฑ์และแนวคิดของโครงการพัฒนาต่างๆของมูลนิธิชัยพัฒนาผ่านการเล่าเรื่องแบบ interactive เพื่อให้เยาวชนได้ทดลองมีส่วนร่วมและเรียนรู้การดำเนินงานของมูลนิธิ ขณะเดียวกันยังเป็นพื้นที่สร้างแรงบันดาลใจสร้างสรรค์ผลงานและส่งเสริมการแสดงออกของเยาวชนผ่านกิจกรรมซึ่งจะสะท้อนพลังเล็กๆของคนรุ่นใหม่ที่จะนำไปสู่การปรับใช้ในชีวิตและขับเคลื่อนการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนตามแนวพระราชดำริ
คนที่อยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยจะเป็นผู้ที่ ซึ่ง
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ
พาไปดูวินาทีที่ตำรวจบุกไปจับตัวสาวไทยที่ไปร่วมมือกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฝั่ง